โอ้ยแม่คิดถึงลูกมากเลย
หนูก็คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ
ทำไมจู่ๆกลับบ้านมา ทะเลาะกับแฟนมาหรือไง
อ่ะ นี่ก็บ้านหนูเหมือนกันปะหนูอยากกลับก็กลับปะ
เอานะไข่มุกไหนๆลูกมาแล้วเนี่ยอยู่กับแม่สัก2-3 คืนสิ
ได้เลยค่ะแม่ มีแต่แม่นี่แหละที่เป็นห่วงหนูอ่ะ ไม่เหมือนพี่ไฟหรอก
อ้าวตั๊กมัวมายืนทำไมอ่ะไปจัดห้องนอนสิไม่ได้ยินเหรอว่าไข่มุกจะนอน2-3 คืนอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเดี๋ยวนี้เลย
อุ้ยเดี๋ยวพี่สะพ้ยนี่พี่อย่าลืมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้หนูด้วยนะอันเก่าเนี่ยหนูนอนไม่ได้หรอกนอนแล้วมันคันอ่ะ แล้วนี่ ไอเสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยมันสกปรกอ่ะหนูยังไม่ได้ซักเลยอ่ะพี่ไปซักให้หน่อยสิแต่ว่าซักมือเท่านั้นนะห้ามซักเครื่องเพราะเสื้อผ้าหนูเนี่ยมีแต่ของแพงๆอ่ะ
ทำไมไม่เอาไปซักเองอะ
นี่พี่ไฟกลับมาบ้านเนี่ยทำไมต้องซักผ้าเองด้วยฮะ แม่ หนูพี่ไฟ
ไม่ซักก็ไม่เป็นไรแล้วลูกนะ ตั๊กไปซักผ้าให้น้องด้วยนะ
ค่ะแม่
เดี๋ยวผมไปช่วยคุณเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณรีบไปซื้อของมาทำกับข้าวเหอะ
สวยเด้อไปไปเลยนั่งโซฟากันดีกว่าลูกไป
อยู่บ้านตัวเองเนี่ยสบายที่สุดเลยอะอยากนอนตอนไหนก็ได้นอนไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำแถมยังมีแม่มาตามใจอีกอะ
แล้วอยู่บ้านผัวเป็นไงโดนรังแกหรือเปล่านี่ถ้าเขารังแกอย่าไปยอมเขาเด็ดขาดเลยนะเพราะถ้าเรายิ่งยอมเลยนะมันจะยิ่งโดนรังแก
แม่นี่หายห่วงได้เลยค่ะหนูทำตามที่แม่บอกหนูทุกอย่างแม่รู้ไหมหนูเนี่ยนะทะเลาะเขาไปหลายรอบแล้วที่บ้านผัวหนูเนี่ยไม่มีใครกล้ารังแกหนูสักคนน่ะ
สุดยอดมากลูก ตั๊ก เอาหมูสับในตู้เย็นน่ะออกมาละลายไปให้หน่อยนะเดี๋ยวจะทำเกี๊ยวให้ไข่มุกกินเพราะว่าเป็นของโปรดของไข่มุกเลย <laughs> อ๋อแล้วก็เอาผลไม้ไปล้างแล้วก็ปอกด้วยนะ
ได้ค่ะแม่
แม่เนี่ยน่ารักแล้วก็ใจดีที่สุดเลยอ่ะ
อายุของไม่น่ารักจุดๆเลยไง
กลับมาแล้วครับ
พี่ไฟ พี่ซื้ออะไรมาให้หนูกินหรอไหนก็ดูหน่อยกินอ่ะ
อันนี้พี่ซื้อมาให้ตักอะ ที่รัก ผมซื้อไก่ย่างที่คุณชอบมาให้ด้วยนะ แบบเนี้ยคุณก็ไม่ต้องทำอาหารเย็นแล้วไง
ตั๊ก รีบไปห่อเกี๊ยวต่อสิจะได้เวลากินข้าวแล้ว
ค่ะแม่
โอ๊ยเดี๋ยวสิพี่ไฟจะไปไหนเนี่ย พี่สะใภ้เขาทำคนเดียวได้อยู่แล้วนะเราสองคนพี่น้องไม่เจอกันตั้งนานอ่ะ พี่ไม่คิดถึงน้องสาวเลยหรอ นั่ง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 นี่เลย
ใช่ ไม่ต้องไปช่วยหรอก ปกติอะลูกก็ทำงานหาเงินก็เหนื่อยพอแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดลูกก็พักผ่อนสิตั๊กทำคนเดียวได้
แม่ครับ แต่ตาเขาทำงานหนักเหมือนกันนะครับ
แล้วทำไมอ่ะฮะผู้หญิงเนี่ยมันต้องเก่งงานบ้านงานเรือนอยู่แล้ว แล้วที่แม่แต่งสะใภ้มาให้ลูกเนี่ย เพื่อจะมาช่วยแบ่งเบาภาระให้ลูกไง ไม่ดีหรือไง
ใช่พี่ไฟ มันไม่มีสะใภ้คนไหนหรอกนะ ที่ทำงานบ้านไม่เป็นอ่ะ
งั้นแม่กับไข่มุกอ่ะก็รอนี่แหละ เดี๋ยวผมไปช่วยตั๊กเอง
นี่
ที่รัก มา เดี๋ยวผมช่วย
เกี๊ยวร้อนๆมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวกินกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันไปเอามาอีกชุดหนึ่ง
พอได้แล้วตั๊ก นั่งก่อนสิ
พี่ตั๊กมีซีอิ๊วไหมอ่ะใส่เกี๊ยวอ่ะ
อ๋อ มี งั้นเดี๋ยวพี่ไปหยิบให้นะ
ตั๊กไปผัดเนื้อมาเพิ่มไปกับข้าวแค่นี้ไม่พอหรอก
ได้ค่ะแม่
<coughs> พี่ตั๊ก ตักน้ำให้หนูหน่อยดิติดคออ่ะ
ได้
นี่แม่กับน้องกำลังสั่งใครเหรอครับกำลังสั่งเมียผมกันอยู่เหรอ ไม่มีมือมีตีนกันบ้างเหรอครับ ใช้สะพายเหมือนแม่บ้านเลย
พี่ไฟ
ไฟพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะเราก็คนครอบครัวเดียวกันน่ะใช้โน่นนิดนี่หน่อยมันจะเป็นอะไรไป
ครอบครัวเดียวกันงั้นเหรอ แม่เห็นตั๊กเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยเหรอครับ แม่รู้ไหมครับ ตอนตั๊กไปหาครอบครัวของเขาเนี่ย ตั๊กแทบไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่างอะแต่พอตั๊กมาบ้านเราเนี่ยตั๊กต้องทำนู่นทำนี่ทำเองทุกอย่างหมดเลย แม่ก็มีลูกสาวเหมือนกันนี่ครับถ้าไข่มุกโดนครอบครัวสามีทำแบบนี้บ้าง แม่จะรับได้ไหมครับ
แต่แม่ก็ไม่ได้ทำอะไรตั๊กซะหน่อย
ไม่ได้ทำอะไรเหรอครับ แต่ตั๊กก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ครับ ที่ไข่มุกทำอะไรก็ถูกอะ เพราะว่าไข่มุกเป็นลูกสาวของแม่แต่ตั๊กเป็นแค่ลูกสะใภ้งั้นเหรอครับ สอนลูกสาวตัวเองเวลาอยู่บ้านผัว ไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่าง และตั๊กอะครับเวลามาบ้านเนี่ยต้องทำเองทุกอย่างเลย แม่คิดว่าตั๊กไม่เหนื่อยบ้างเหรอครับ แม่ไม่ได้เลี้ยงดูตั๊กมานะครับทำไมตั๊กต้องทำเหมือนแม่เป็นแม่แท้ๆด้วยอะ ที่ตั๊กยอมทำแบบเนี้ย เพราะว่าผมเป็นสามีของตั๊กหรอกนะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขารักผมอะ เขาไม่จำเป็นต้องมาลำบาก มาทำงานบ้านด้วยซ้ำ แต่พื้นฐานของเขาเป็นคนนิสัยดีไง เขาเคารพผู้ใหญ่ เพราะพ่อแม่ของเขาสอนมาดีเขาเลยยอมทำ แม่ครับ อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ ถ้าใครยังกล้ามารังแกเมียผมอีกแล้วก็ มีเรื่องกับผมแน่ ภรรยาของผมอะ พวกแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวผมเป็นห่วงเอง ที่รักมานั่งกินข้าวก่อนสิไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ของคุณลูกค้าทั้งหมดเนี่ย158 บาทนะคะ แต่ฉันคิดแค่150 บาทพอค่ะ
นี่ลูกปัดเศษอีกแล้วอ่ะ2-3 วันนี้ปัดเศษให้ลูกค้า นี่200 บาทแล้วนะแถมลูกยังต้องแบ่งกำไรให้ครึ่งอีก
ไม่เป็นไรหรอกแม่เดือนที่แล้วก็ขายได้ตั้งเยอะอะ
เยอะหรือน้อยมันแตกต่างกันตรงไหน แทนที่ลูกจะได้กำไร100,000ก็ต้องไปแบ่งให้มันเหลือ50,000น่ะแถมยังไม่ชื่นชมมันอีก
โหแม่ ผมกับนัตตี้ก็คบกันมาตั้งนานแล้วว่ะและอีกอย่างร้านนี้นัตตี้เขาลงทุนด้วยผมก็ต้องแบ่งให้เขาสิ
นี่แกโง่จริงๆหรือแกล้งโง่เนี่ยฮะไม่รู้ล่ะหาโอกาสไล่มันออกเรื่องนี้แกต้องเชื่อฟังแม่แม่เจอมาเยอะแล้ว
สวัสดีนะคะ คุณลูกค้า วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าโต๊ะทางร้านเราเต็มหมดแล้วค่ะ จะเหลือแต่ห้อง VIP นะคะ
ห้อง VIP เหรอคะ แต่ว่าเราแค่2 คนเองนะคะ
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ยังไงคุณสองคนเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของร้านเราอยู่แล้ว ยังไงวันนี้ฉันไม่เก็บค่าห้องแล้วกันนะคะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทั้งหมด546 บาทค่ะสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ
อะไรนะคะ500 กว่าบาทเลยเหรอคะ แต่ว่าพวกเราสั่งไปแค่200 กว่าบาทเองนะคะ
ราคาห้อง VIP มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ
แต่ว่าเจ้าของร้านบอกเราว่าไม่ต้องจ่ายค่าห้องนี่คะ
ทางร้านไม่เคยมีกฎแบบนี้นะคะ คุณไปถามคนอื่นดูก็ได้ที่ไหนก็เสียค่าห้อง VIP ทั้งนั้นแหละและอีกอย่างนะคะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่เจ้าของร้านเจ้าของร้านคือลูกชายฉันต่างหากค่ะ
นี่มันโกงกันชัดๆนี่คะ
หรือว่าคุณไม่มีปัญญาจ่าย
นี่คุณ
เฮ้ย ไก่ครับ
คอยดูนะฉันจะไม่มากินร้านนี้อีกเลย
คุณลูกค้าคะไม่ทราบว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมจะมากินอาหารที่ร้านคุณนะ แต่ถ้าเกิดว่าร้านคุณทำอร่อยเนี่ย ผมจะจัดงานเลี้ยงประจำปีที่ร้านคุณเลย
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวคุณเทนเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ ฉันจะรีบเอาอาหารมาเสิร์ฟให้
แพทคนนี้ใครหรอ
แม่ คนเนี้ยเขาไปถึงประธานบริษัท JTP เลยนะ ที่เขามาร้านเราวันเนี้ยจะมาเหมาร้านเราตั้งหลายแสนเลยนะแม่ ร้านเราได้โชคดีจังเลยที่มีนัตตี้อยู่
หลายแสนเลยเหรอทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
มาเต้ ผมไม่กินอาหารมาตั้งหลายร้านแล้วเนี่ย อาหารบางร้านเนี่ยผักก็ไม่สด แถมไม่สะอาดอีกด้วย ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะจัดงานประจำปีที่ร้านของคุณ ถ้างั้นนะผมขอตัวกลับไปทำสัญญาก่อนนะ แล้ววันพรุ่งนี้เรามาเซ็นสัญญากัน
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณเทน
เดี๋ยวก่อนค่ะ ค่าอาหาร5อย่าง 1,500 บาทค่ะสแกนเลยไหมคะ
อุ๊ย คุณเทนคะไม่ต้องจ่ายค่ะ แม่คะ คุณเทนเขาแค่มาลองชิมอาหารร้านเราก่อนเฉยๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมกินเนี่ยผมก็ต้องจ่ายสิ
โอ้ยไม่ต้องหรอกค่ะคุณเทน ยังไงเดี๋ยวคุณเทนก็จะมาจัดงานเลี้ยงประจำปีบริษัทที่นี่อยู่แล้วอะทางเรายังไม่ได้ขอบคุณคุณเลยนะคะ
แต่ว่าผมกินเนี่ยผมก็ต้องจ่ายนะ
ใช่แล้วนัตตี้ท่านประธานเนี่ยเขารวยจะตายไปคงไม่อยากให้ใครมาเลี้ยงหรอกใช่ไหมคะสแกนเลยค่ะ
เรียบร้อยครับ
งั้นยังไงก็ขอบคุณคุณเทนมากเลยนะคะ ยังไงไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ คุณเทนคะ
เอ้านัตตี้มาได้ยังไงครับเนี่ย
คือฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจค่ะ ที่คุณไปลองชิมอาหารที่ร้านแล้วต้องเสียเงินด้วย
เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ ถึงยังไงเนี่ยผมก็ต้องจ่ายตังค์อยู่แล้ว เพราะร้านอาหารของคุณเนี่ยเป็นร้านอาหารที่อร่อยสะอาดและก็มีคุณภาพ เพราะแบบนี้ไงครับ ผมถึงตัดสินใจจัดงานเลี้ยงประจำปีที่ร้านของคุณนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ยังไงก็ถือว่านี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณวางใจได้เลยนะ ยังไงเนี่ยผมจะเซ็นสัญญาคุณแน่นอน ถ้าไม่ใช่คุณเนี่ย ผมก็ไม่เซ็น
ขอบคุณค่ะ ที่รัก เดี๋ยวช่วยไปตามพ่อครัวให้ฉันหน่อยนะ พอดีจะประชุมเรื่องเมนูที่จะทำให้กับบริษัท JDP อะจ้ะ
ครอบครัว ออกหมดแล้วนะที่
ออกหมดได้ไงอะ
ฉันสั่งอาหารสำเร็จรูปอย่างละ15กล่องนะ ที่อยู่เนี่ยฉันส่งไปให้แล้ว
เดี๋ยวนะคะแม่ แล้วนี่แม่จะสั่งอาหารสำเร็จรูปมาทำไมอะพ่อครัวเราก็มี
ฉันไล่ออกไปหมดแล้ว อีกอย่างท่านประธานเนี่ยจะจัดงานเลี้ยงประจำปีไม่ใช่เหรอ โต๊ะเยอะขนาดนั้นน่ะเราทำไม่ทันหรอกนะ และอีกอย่างอาหารสำเร็จรูปเนี่ยเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียวก็ได้แล้วอ่ะ จะเก็บพ่อครัวไว้ทำไมอ่ะ ประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะ งานเนี้ยได้กำไรเยอะแน่ๆ
แม่คะ แบบนี้มันไม่ใช่นะคะ ราคาที่คุณเทนเขาจ่ายเนี่ยมันก็สูงมากพออยู่แล้วกำไรเนี่ยเราได้แน่ๆอยู่แล้วค่ะ และที่เขายอมเซ็นสัญญากับเราเนี่ยก็เพราะว่าอาหารร้านเราสดแล้วก็อร่อย ไม่งั้นเนี่ยเขาจะมาเซ็นสัญญากับเราทำไมล่ะคะ
กำไรเยอะกำไรน้อยมันแตกกันตรงไหนฮะหันไปทางไหนเนี่ยมันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นน่ะ
ที่รัก เรื่องนี้คุณรู้เรื่องด้วยหรือเปล่า
นัตตี้ คือผมก็เห็นด้วยกับที่แม่บอกนะ ผมว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่าเราไม่ได้ทำเองอะ
ที่รัก แต่เราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีความซื่อสัตย์นะ ถ้าเราทำงานนี้สำเร็จอะอีกหน่อยจะได้มีงานอื่นมาให้ทำอีกไง ฉันไม่เห็นด้วยเลยนะที่สั่งอาหารสำเร็จรูปมาทำแบบเนี้ย
ถ้าเธอไม่เห็นด้วยก็ลาออกไป แต่ถ้าเธอไม่อยากลาออกก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งฉันคนเดียว โบราณว่าไว้ เชื่อผู้ใหญ่แล้วจะได้ดี และตอนแรกที่เปิดร้านเนี้ยนะครอบครัวฉันเนี่ยออกเงินมากกว่าอีก เพราะฉะนั้นร้านเนี้ยจะเปิดไม่ได้ถ้าไม่มีพวกฉัน
โอเคค่ะ งั้นหนูลาออกเองก็ได้